สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ BoonNews ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉันประมลชนะจรัสโชติพัฒน์ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า กรณียกิจ เราได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นพุทธมามกะ จะต้องศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เข้าใจ แจ่มแจ้ง เพื่อจะได้นำมาปฏิบัติ ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีแก่โลก นี้คือกรณียกิจ เป็นกิจที่ต้องทำ เพราะเป็นงานที่แท้จริง นอกนั้นก็เป็นงานที่เราแสวงหาปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงสังขาร มีชีวิตอยู่ก็เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงหามรรคผลนิพพานนี้อย่างเดียว อย่างน้อยที่สุดก็ปิดอบายไปสวรรค์ เป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจค่ะ คณะเจ้าภาพผู้มีบุญพร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนจำนวนมาก ได้ร่วมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อขยายอาคารปฏิบัติธรรม ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะ การทอดกฐินเป็นบุญใหญ่แห่งปีที่ทุกคนรอคอย เพราะเป็นบุญพิเศษที่ทำได้ยากกว่าบุญอื่น เนื่องจากมีข้อจำกัดหลายประการ และในวาระมหากาลอันยิ่งใหญ่ในปีนี้ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีทอดกฐินขึ้น เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อขยายอาคารปฏิบัติธรรม ภาพความปลื้มปิติใจเริ่มขึ้น เมื่อริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรของเหล่าพุทธศาสนิกชน และเจ้าภาพผู้มีบุญ ได้ทยอยเดินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีในปีนี้มีเหล่าพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก มีคณะประธานรองถึง ยี่สิบสาม คณะ และคณะประธานใหญ่มี สอง คณะ ประกอบด้วย คณะที่หนึ่ง ร้อยตำรวจโทสมพงษ์ กัลยาณมิตรสุดเขต ศรีมา คณะที่สอง กัลยาณมิตรภัควัฒน์ ทิติวัฒน์เมธา กัลยาณมิตรอุไรวรรณ และกัลยาณมิตรบุรัสกร รุ้งพราย สำหรับประธานเอกกฐินในปีนี้ได้แก่ พันตำรวจตรี ดอกเตอร์ธนพงษ์ จันทอง พร้อมด้วยกัลยาณมิตรพานุสิทธิ์ ทองยืน ได้อัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยใจที่เปี่ยมสุข และปลื้มปิติในบุญ โดยมีพระมหาประภัสจิรวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้ใสบริสุทธิ์ หยุดนิ่ง ตรึกระลึกนึกถึงบุญ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในพิธีทอดกฐินสามัคคี ก่อนที่พันตำรวจตรีดอกเตอร์ธนพงษ์จันทองจะได้กล่าวคำเกริ่นกฐิน ส่วนกัลยาณมิตรพานุสิทธิ์ทองยืนได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ทั้งนี้ท่านประธานกฐินก็ได้น้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้กล่าวคำพเดียงสงฆ์และอัปโรกฐิน พร้อมกันนี้ท่านประธานกฐินก็ได้น้อมถวายปัจจัยกฐิน เพื่อนำไปสร้างตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานบุญทอดกฐินในปีนี้ พร้อมทั้งน้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ผู้แทนจะได้นำกล่าวคำถวายอาคารปฏิบัติธรรม นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ซึ่งภาพการสร้างบุญใหญ่ในวันนี้เกิดจากความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันของผู้มีบุญ อันเกิดจากความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ตั้งใจที่จะสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา รวมถึงได้ตระหนักถึงอานิสงส์และบุญอันยิ่งใหญ่ของการทอดกฐินสามัคคีอีกด้วยค่ะ
ทุกคนรอคอยที่จะได้ทำบุญใหญ่แล้ววันนี้ ปลื้มใจเพราะว่า ศูนย์ที่เราดูว่าใหญ่โตวันนี้กลายเป็นเล็กไปขนาดเลย แล้วก็ที่ปลาบปลื้มก็คือมีผู้คนเนี่ยที่ไม่เคยมา แต่ทราบข่าวแล้วก็มาเองมาร่วมบุญนะครับ search ไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็พบว่าที่ไหนนะมีบุญกฐินเนี่ยและเขาก็มาเองมาร่วมบุญเห็นว่ามีคนใหม่มาเยอะมากเลยวันนี้ นี่คือสิ่งที่เราได้ทำไว้แปดปีที่แล้วเราร่วมบุญร่วมใจกันเนาะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมขึ้นที่กลางกรุงเทพ ใครจะคิดว่าแปดปีละจะเป็นศูนย์ที่รวบรวมจิตใจผู้คนให้มาประพฤติปฏิบัติธรรมและในโอกาสนี้จะมีการขยายศูนย์ปฏิบัติธรรมให้ใหญ่ขึ้น ฉะนั้นบุญครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากเลยใครยังพลาดบุญนี้ก็สามารถสมทบเพิ่มเติมมาได้นะบุญกฐินนี่แหละจะรวบรวมปัจจัยเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหนึ่งปีอะนะครับ คิดเอาก็แล้วกันกิจกรรมในศูนย์เนี่ยต้องใช้ปัจจัยเท่าไหร่ ฉะนั้นก็ได้จากบุญกฐินบริวารกฐินนี่แหละ ฉะนั้นจงปลื้มนะครับ ถ้าใครได้มีส่วนในการร่วมบุญกฐิน แล้วก็วันนี้ ขอมอบบุญทุกบุญให้ในฐานะที่เป็นประธานกฐินในวันนี้ บุญอยู่เบื้องหลังความสุขความสำเร็จ ถ้าเรามีบุญมากปัญหาอุปสรรคก็จะน้อย ถ้าเรามีบุญน้อย ปัญหาอุปสรรคก็จะเยอะ ฉะนั้นสะสมบุญให้มากที่สุดครับ
เป็นความปลาบปลื้มใจมากเลยวันนี้ได้มาทำกฐินบุญใหญ่ บุญที่ใหญ่จริงๆ ช่วงที่เดินกฐินนึกถึงหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ ที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ดิฉันเชื่อมั่นว่าบุญกุศลที่เราได้ทำกันวันนี้ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ดิฉันก็เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ซึ่งหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายจะบอกสอนลูกทุกวันเลย พูดแล้วดิฉันก็นึกถึงใครคนหนึ่งคือหลวงพ่อ อยากให้หลวงพ่อออกมาสอนลูกๆ วันนี้เป็นวันบุญกฐินใหญ่ บริวารกฐินมาสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมธรรมธารา เป็นบุญที่ปาฏิหาริย์อัศจรรย์เช่นกันค่ะ ลูกได้เดินกฐินตัวเบาลอยแล้วก็ มีความสุข ปลื้มใจอะค่ะ สิ่งที่ที่ได้บุญเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่น้อมถวายบุญอะบูชาธรรมหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย นี่คือจากหัวจิตหัวใจจากลูกๆ
บุญกฐินที่ได้มาร่วมกันอนุโมทนาบุญร่วมกันมาทุกสารทิศนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตสายไหมเขตพื้นที่ข้างเคียงนะครับคันนายาวนะครับหรือพื้นที่ข้างเคียงทุกทิศครับเป็นการสืบเนื่องแล้วก็ต่อเนื่องต่อยอดพระพุทธศาสนาอย่างแน่นอนเพราะการทอดกฐินแต่ละปีก็จะรวบรวมนะครับกำลังทรัพย์กำลังปัจจัยแล้วก็กำลังคนที่จะมาต่อยอดสืบสานพระพุทธศาสนาครับในส่วนตัวเองนะครับได้ให้ความสำคัญในการทอดกฐินแล้วก็รวมถึงในการทำนุบำรุงศาสนานะครับเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าพระพุทธศาสนาและรวมถึงวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ดีงามและพ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่ควบคู่กันมานะครับตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน ถือว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นชีวิตจิตใจแล้วก็ถือว่าเป็นนะครับกำลังใจแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับทุกๆคนแล้วก็รวมถึงตัวกับผมเองด้วยครับ
คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ร่วมถวายกฐินสมทบวัดสายสุวพันธ์ จังหวัดปทุมธานี ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด บูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปี หลวงพ่อธรรมชโยค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ วัดสายสุวพันธ์ ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์ ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้จัดทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างหลังคาและโรงอุโบสถวัดสายสุวพันธ์ ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนจากในพื้นที่และใกล้เคียงมีศรัทธามาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก โดยมีพระมหาวินิต อาจารสัมปันโน เจ้าอาวาสวัดสายสุวพันธ์เป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ร่วมประกอบพิธีกรรม ในส่วนของประธานกฐินในปีนี้ได้แก่คุณเพ็ญศรีชั้นบุญและครอบครัว ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน และน้อมนำผ้ากฐิน ถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และอุปโลกกฐิน พร้อมกันนี้คณะศรัทธาสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายผ้าไตรแด่คณะสงฆ์ตามลำดับค่ะ นอกจากนี้ภายในงานบุญกฐินได้มีผู้แทนพุทธศาสนิกชนนำกล่าวคำถวายกระเบื้องมุงอุโบสถวัดสายสุวพันธ์ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์อีกด้วย และในการนี้ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้น้อมนำปัจจัยถวายเป็นกฐินสมทบวัดสายสุวพันธ์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวัดที่เข้าร่วมโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายบูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปี หลวงพ่อธรรมชโย เป็นความปลาบปลื้มปิติแก่ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ที่ได้ทำหน้าที่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และได้เห็นการตื่นตัวของชาวพุทธ ได้ทำบุญเข้าวัดอย่างต่อเนื่องเนืองแน่นอีกด้วยค่ะ
ในฐานะของพวกเราอุบาสก อุบาสิกาแล้วก็ลูกศิษย์นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้พระศาสนาดำรงอยู่คู่ประเทศไทยได้ยั่งยืนกันต่อไปได้คือเราต้องช่วยกันคนละเล็กละน้อย อย่างเช่นที่หลวงพ่อธรรมะท่านทำนะครับสมทบเราก็สมทบกับหลวงพ่อต่อไป ค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารโดยเฉพาะวัดสายสุวพันธ์นะครับท่านไม่มีการ ไม่มีการทำพิธีประกอบบุญอะไรทั้งสิ้นไม่มีการ ชาปนกิจศพไม่มีการ ทำพิธีอย่างบางอย่างหลายๆอย่างเพื่อให้มีรายได้ขึ้นมาปีปีหนึ่งก็จะมีลักษณะนี้เท่านั้นนะครับก็คือเป็นกฐินแล้วก็บุญสำคัญจริงๆเราถึงได้มีโอกาสที่จะมาสมทบอีกหลายๆวัดก็อย่างนี้นะครับพวกเราต้องช่วยกันนะครับแม้จะไม่ใช่กฐินเราก็ต้องช่วยโดยเฉพาะกฐินเราก็ยิ่งต้องช่วยใหญ่นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยพระท่านไม่ว่าจะค่าน้ำค่าไฟและค่าไฟช่วงนี้แพงมากค่าน้ำก็แพงมากความเป็นอยู่ในชีวิตสำคัญมากพวกเราต้องเป็นกำลังพระศาสนาช่วยกันคนละนิดละน้อยสมทบอย่างที่โครงการหลวงพ่อธรรมะบอกกฐินสมทบนะครับส่วนกฐินหลักใครจะเป็น เราก็ขอเป็นสมทบแต่หากไม่มีใครเป็นประธานกฐินหลักพวกเราก็เข้าไปเสริมเป็นประธานกฐินหลักแต่ถ้ามีแล้วเราก็สมทบเพราะว่าปัจจัยที่มียังไงก็ไม่พอนะครับ สำคัญมากนะครับยังไงก็อย่าลืมสมทบบุญสมทบทุนแล้วก็สร้างกฐินหรือสร้างบุญทุกบุญเพื่อพระศาสนาต่อไป
คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เรายังอยู่กับบรรยากาศงานบุญพิธีทอดกฐิน สามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด โดยในวันนี้เรามีภาพบรรยากาศงานบุญ ณ วัดเกาะแก้วประชานุรักษ์ จังหวัดพิษณุโลก วัดบ้านแป๊ะ จังหวัดเชียงใหม่ วัดหนองโก จังหวัดลพบุรี ส่วนว่าภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมพร้อมทางร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ โดยบรรยากาศภายในวัดเกาะแก้วประชานุรักษ์ จังหวัดพิษณุโลก เป็นไปด้วยความคึกคัก มีชาวบ้านในพื้นที่และใกล้เคียง เดินมาร่วมงานบุญทอดกฐินประจำปีนี้กันอย่างเนืองแน่น ซึ่งวัดเกาะแก้วประชานุรักษ์ เป็นอีกหนึ่งวัดที่ได้รับกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย บูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย บูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีพระครูสุภกิจจาพิมล เจ้าอาวาสวัดเกาะแก้วประชานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอวังทอง เป็นประธานสงฆ์ สำหรับผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย โดยการนำของพระอาจารย์ณัฐกร สุวรรณโน รองประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลก โดยในส่วนของกัลยาณมิตรอัญจวิทย์แสงวัฒนานนท์พร้อมครอบครัวเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ด้านกัลยาณมิตรพมรหมายแก้วเกิดพร้อมครอบครัวเป็นผู้แทนกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าไตรกฐินแด่ท่านประธานสงฆ์ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกฐิน ซึ่งพุทธศาสนิกชนที่ได้เดินทางมาในวันนี้มาด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและได้เห็นความสำคัญของงานบุญทอดกฐินสามัคคี เพราะเป็นประเพณีงานบุญที่สำคัญกับพระพุทธศาสนา และอยากจะเห็นประเพณีที่ดีงามแบบนี้ให้สืบทอดต่อไปยังอนุชนรุ่นหลังต่อไปอีกยาวนานค่ะ ส่วนที่วัดบ้านแปะจังหวัดเชียงใหม่ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้น้อมบูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธรรมชโย ด้วยการน้อมถวายกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ โดยได้ร่วมตั้งริ้วขบวนกฐิน ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติของทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้ากฐิน และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ยังความปลาบปลื้มปิติในบุญให้แก่ทุกท่าน ในการมาร่วมกันสร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ในพิธีทอดกฐินสามัคคี หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว ซึ่งทุกท่านที่มาในวันนี้คือบุคคลประวัติศาสตร์ที่ได้มาร่วมกันสนับสนุนสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป เช่นเดียวกับที่วัดหนองโก ตำบลซับตะเคียน อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้น้อมนำกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด น้อมบูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธรรมชโย ไปร่วมถวายด้วย บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความปลื้มปิติ โดยมีตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินคือ นายแพทย์สุนทร และแพทย์หญิงกมลณัฐ วิวัฒน์พงกิจ ทั้งยังได้น้อมถวายผ้าไตรกฐิน แด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ซึ่งคณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ได้ร่วมพิธีกรรมด้วยความสงบเรียบร้อย แสดงถึงความพร้อมเพรียงของชาวพุทธที่มีจิตอันเป็นกุศล ที่จะยกยอพระพุทธศาสนา น้อมนำคำสอนแห่งองค์พระศาสดา ปฏิบัติบูชาให้รุ่งเรือง ดุจครั้งพุทธกาล ยังความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ โรงเรียนเยาววิทย์จังหวัดพังงา ได้จัดพิธีทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โรงเรียนเยาววิทย์จังหวัดพังงา ได้จัดกิจกรรมทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ประเพณีการทอดกฐิน มีความภาคภูมิใจ และมีความมั่นคงในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงาม ซึ่งการจัดกิจกรรมทอดกฐินในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนอย่างดี จากนายเจษฎาชนะเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนเยาววิทย์ พร้อมคณะครู บุคลากร และนักเรียน โดยได้ดำเนินจัดกิจกรรมอย่างเต็มที่ เริ่มตั้งแต่การบอกบุญกฐิน โดยได้พานักเรียนจัดชุดกลองยาว ไปแจ้งข่าวบุญที่ตลาดนัดเช้า วันอาทิตย์ อำเภอปะกง พร้อมทั้งร้องเพลงฉ่อย เชิญชวนผู้มีบุญในตลาดมาร่วมบุญกฐิน นับเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานบุญบันเทิง คนในชุมชนให้ความสนใจ และมาร่วมบุญกฐินกับนักเรียนและคุณครูไม่ขาดสาย ส่วนในวันทอดกฐินได้ไปทอดถวายกฐิน ณ วัดป่าโพธิธรรมาราม สำนักสงฆ์บ้านในหนด จังหวัดพังงา ซึ่งมีเด็กหญิง พฤตยารวดเร็ว นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เป็นประธานกฐินสำริด โดยการจัดกิจกรรมทอดกฐินสำริดในครั้งนี้ ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ประเพณี และการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา รวมทั้งได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม สามารถนำข้อคิดและสิ่งที่ได้เรียนรู้มาใช้ในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญทางโรงเรียนมีความตั้งใจที่จะจัดกิจกรรมนี้อีกในปีต่อๆไปค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราไปติดตามข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่น ได้จัดงานบุญพิธีทอดกฐิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานสาธุชน ผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่กัลยาณมิตรสุชาติ กิติชาติวรกุล และกัลยาณมิตรอังสนากิติชาติวรกุล จะได้ถวายเครื่องสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้สาธุชนยังได้พร้อมใจกัน กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ กล่าวคำอาราธนาศีล กล่าวคำถวายคิลานะเภสัช กล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กล่าวคำถวายปานะ และกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา เมื่อถึงเวลาสว่างในการสร้างมหาทานบารมี คณะสงฆ์จาก ห้า วัด รวม สิบเจ็ด รูป ก็ได้เมตตาแปรแถวรับบาตรจากผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ นอกจากนี้สาธุชนยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลและรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน ซึ่งในวันนี้ผู้ใจบุญนำอาหารมาออกโรงทาน ซึ่งมีเมนูอาหารคาวหวานมากกว่า ห้าสิบ รายการ ส่วนในเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คณะเจ้าภาพได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี สำหรับประธานกฐินในปีนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรสุชาติ กิติชาติวรกุล และกัลยาณมิตรอังสนากิติชาติวรกุล ซึ่งเมื่อคณะเจ้าภาพได้อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่านประธานสงฆ์คือพระครูสมุพรเทพ ญาณคุโน ได้นำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมร่วมกัน เมื่อถึงเวลาสว่าง กัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ ได้เป็นผู้กล่าวคำอัญเชิญเทวดา ส่วนกัลยาณมิตรอังสนากิติชาติวรกุล และกัลยาณมิตรสุชาติกิติชาติวรกุล ได้เป็นผู้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน กัลยาณมิตรตันเทียนเหรียญและกัลยาณมิตรณัชชาอารุงะเป็นผู้นำกล่าวคำถวายกุฏิเสนาสนะ กัลยาณมิตรเกสรอากิบะและกัลยาณมิตรพิมพันธ์โจวโนะเป็นผู้นำกล่าวคำถวายไทยธรรม ทางด้านกัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะได้กล่าวคำถวายสลากพัดต่อด้วยพิธีอัปโลกภาคกฐินพร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้พร้อมใจกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านคณะสงฆ์ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้แสดงปกิณกธรรมเรื่องหลักในการสร้างบุญกฐินและอานิสงส์ที่จะได้รับ ยังความปลาบปลื้มปิติให้กับผู้มีบุญทุกท่านส่วนในช่วงสุดท้ายได้บันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันเพื่อไว้ตึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ เช่นเดียวกับที่วัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาวัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ได้จัดงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีโดยคณะประธานกฐินพร้อมด้วยสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวแอฟริกาใต้กว่า สองร้อย คนได้ตั้งริ้วขบวนกฐินเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติของผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ก่อนที่พระครูภาวนาคุณวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กและรักษาการเจ้าอาวาสวัดพุทธเคปทาวน์ท่านประธานสงฆ์จะได้นำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส จากนั้นท่านประธานเอกกฐินคือกัลยาณมิตรมาตินและกัลยาณมิตรเอเรนเนอร์ฮอลล์ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้กล่าวพระเดียงสงฆ์และอัปโลกกฐิน ซึ่งพิจารณาเห็นสมควรมอบผ้ากฐินปีนี้แด่พระภูวิทย์วรธรรมโมพรรษาสิบเอ็ด และในโอกาสนี้คณะประธานรองกฐิน นำโดยกัลยาณมิตรนิรันดร์คงทองกัลยาณมิตรธนพรบุตรสุด กัลยาณมิตรวัสมนวัฒนวโรดมกัลยาณมิตรพนิดาวลัยไพรงามและกัลยาณมิตรชนทิชาพนักศรีก็ได้น้อมถวายบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ จากนั้นกัลยาณมิตรทิติพรโพธิกุลได้นำกล่าวคำถวายพระตาหารเป็นสังฆทานทั้งยังได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่าเกี่ยวกับการซื้อที่ดินและการขยายวัดพุทธเคปทาวน์ณเมืองเคปทาวน์ซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของทั้งไทยและชาวแอฟริกาใต้ให้ได้มาสั่งสมบุญและปฏิบัติธรรมร่วมกันค่ะ พระอาจารย์จากวัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาได้ไปสอนและแนะนำการฝึกสมาธิณห้องสมุด Oak Park Public Library ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ วัดภาวนาซานดิเอโกโดยพระอาจารย์อนุชิตติขวีโรได้ไปสอนและแนะนำการฝึกสมาธิณห้องสมุด Oak Park Public Library โดยพระอาจารย์ได้แนะนำความสำคัญของสมาธิและวิธีนั่งสมาธิแบบง่ายๆรวมทั้งให้รู้จักกับศูนย์กลางกายจากนั้นก็เริ่มนั่งสมาธิประมาณ สามสิบ นาที ภายหลังจากนั่งสมาธิเสร็จทุกคนได้เล่าประสบการณ์ว่าได้รับความสุขและสงบจากการปฏิบัติธรรมและกล่าวขอบคุณพระอาจารย์ที่ได้มาจัดกิจกรรม Meditation Workshop ให้ได้รู้จักสมาธิและความสุขภายในจากการปฏิบัติธรรมพร้อมกันนี้ทุกคนก็ต่างตั้งใจจะปฏิบัติธรรมต่อเนื่องที่บ้านอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ BoonNews มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดท็อป สิบ ค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่หนึ่งนครหลวงหนึ่งอันดับที่สองนครหลวงห้าอันดับที่สามนครหลวงสิบเจ็ดอันดับที่สี่นครหลวงหกอันดับที่ห้านครหลวงเก้าอันดับที่หกนครหลวงสิบสองอันดับที่เจ็ดแก้วภูธรแปดอันดับที่แปดนครหลวงสิบหกอันดับที่เก้านครหลวงเจ็ดอันดับที่สิบนครหลวงสิบเอ็ด ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่งจังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่สองจังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่สามจังหวัดมหาสารคามอันดับที่สี่จังหวัดปทุมธานีอันดับที่ห้าจังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่หกจังหวัดสกลนครอันดับที่เจ็ดจังหวัดอ่างทองอันดับที่แปดจังหวัดบึงกาฬอันดับที่เก้าจังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่สิบจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และในช่วงนี้ BoonNews ได้มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนื่องในวันลอยกระทงตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยยอดสวด ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ไบเทิลเวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคมนี้ ณ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ถวายแด่เจ้าอาวาสและประธานสงฆ์ สองร้อยยี่สิบสี่ วัด ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางเราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ขันติสาสหวรณา ความอดทนห้ามไว้ได้ซึ่งความผุนผันค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ